สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมาทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับในรายการข่าวนี้นะครับผมจะนำข่าวเกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันนะครับที่เกิดขึ้นทางตอนเหนือของรัฐฉานตอนนี้นะครับ เพราะว่าการปะทะสู้รบกันลามมาอย่างต่อเนื่องนะครับทางกองทัพสหรัฐวะนะครับได้เคลื่อนกำลังพลกว่า สองพัน นายข้ามแม่น้ำสารวินนะครับมาปักหลักห่างจากลาเซียวเพียง แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ การปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นทางตอนเหนือของรัฐฉานนั้นมันสลับซับซ้อนนะครับ ยังไม่แน่นอนนะครับว่าเขาเล่นละครอะไรกันนะครับ ทางกองทัพสหรัฐวะนะครับได้เคลื่อนกำลังพลกว่า สองพัน นายข้ามแม่น้ำสารวินมาปักหลักอยู่รอบเมืองตั้งยานนะครับซึ่งห่างจากสมรภูมิลาเซียวประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรยังไม่ประกาศเจตนารมณ์ว่ามาเพื่ออะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางเพจข่าวรายสำนักของรัฐฉานรายงานตรงกันว่ามีผู้พบเห็นขบวนรถบรรทุกของกองทัพสหรัฐวะหรือ UWSA ได้มีการเคลื่อนกำลังพลข้ามแม่น้ำสารวินจากฝั่งตะวันออกมายังฝั่งตะวันตกนะครับจากนั้นได้มุ่งหน้าต่อไปยังเมืองตั้งยานนะครับซึ่งอยู่ห่างทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองลาเซียวประมาณ แปดสิบสอง กิโลเมตรนะครับ ตามข้อมูลของผู้ที่พบเห็นขบวนรถบรรทุกของกองทัพสหรัฐวะนะครับประกอบไปด้วยรถบรรทุกขนาดใหญ่อย่างน้อย สิบเอ็ด คันนะครับนอกจากนี้ยังมีรถกระบะติดธงกองทัพวะอีกหลายคันนะครับบนรถแต่ละคันก็มีทหารกองทัพสหรัฐวะพร้อมอาวุธครบมือนั่งอยู่เตรียมไปหมดนะครับ ทางเพจเงาแรงมุนใหม่นะครับรายงานว่ากองทัพสหรัฐวะหรือ UWSA นะครับได้ส่งทหารมากกว่า สองพัน คนมาประจำการไว้โดยรอบเมืองตั้งยานก่อนนะครับส่วนใหญ่นะครับของทหารเหล่านี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นายเดินทางมาจากเขตทหารที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง จังหวัดเมืองสัตว์หรือกองทัพวะได้นะครับส่วนอีก ห้าร้อย กว่านายนะครับมาจากกองพันที่ สามหนึ่งแปด เมืองปางซางนั่นเองนะครับ ที่เมืองตั้งยานปัจจุบันนะครับยังไม่มีการสู้รบทหารกองทัพสหรัฐวะที่เดินทางมาถึงได้กระจายกำลังปักหลักอยู่โดยรอบเมืองอย่างไรก็ตามนะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองใหญ่ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองตั้งยานไปทางทิศตะวันตกประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรตั้งและเป็นที่ตั้งกองบัญชาการของกองพันยุทธการที่ หกสิบเจ็ด กองกองทัพพม่า เปลี่ยนพื้นที่ซึ่งกำลังมีการสู้รบกันอยู่ระหว่างทหารพม่าและกับกองทัพตะอางหรือ ที เอ็น แอล เอ และกองทัพโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับ โดยทางกองทัพตะอางและกองทัพโกก้างต่างก็มีการเสริมกำลังพลจำนวนมากมาล้อมพื้นที่เมืองใหญ่เอาไว้เหมือนกัน แต่ถ้าจะให้กลุ่มพันธมิตรหรือว่า เอ็ม เอ็น ดี เอ และ ที เอ็น แอล เอ จะสู้รบกับทหารว้าก็เปลี่ยนไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าทหารพม่าที่อยู่ในเมืองใหญ่นั้นได้มีการถอนกำลังพลออกไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ มีข่าวรายงานมาในวันนี้นะครับ ไม่มีรายงานที่ยืนยันถึงวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนของกองทัพสหรัฐว้า ในการเคลื่อนกำลังพลจำนวนมากข้ามแม่น้ำสารวินมาทางตะวันตกในครั้งนี้นะครับ ทางสื่อข่าวเงาแรงมุ่นใหม่และทางสำนักข่าวเชียนนิวต่างก็บอกว่าได้พยายามติดต่ออูหยีลานซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงานของกองทัพสหรัฐว้าประจำการเมืองลาเซียวในฐานะโฆษกของกองทัพสหรัฐว้าเพื่อขอคำชี้แจงเหตุผลการเคลื่อนกำลังพลมาตั้งยานในครั้งนี้แล้วแต่ก็ยังไม่มีการติดต่อยังไม่สามารถติดต่อได้นั่นเองนะครับ ทางสื่อข่าวแชนนิวนะครับมีรายงานโดยอ้างว่าการคาดการณ์ของแหล่งข่าวว่าทหารกองทัพสหรัฐว้าอาจเคลื่อนกำลังพลต่อไปยังเมืองลาเซียว ซึ่งกำลังมีการสู้รบกันอย่างหนักระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพตะอาง กองทัพโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับในขณะที่ทางสื่อข่าวเงาแรงมุนใหม่นะครับอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ยืนยันว่า เมื่อนำทหารกองทัพสหรัฐว้าเดินทางมาถึงเมืองตั้งยานแล้วผู้นำหน่วยทหารกองทัพสหรัฐว้าได้ติดต่อพูดคุยกับผู้บัญชาการของกองพันยุทธการที่ หกสิบเจ็ด ที่เมืองใหญ่นะครับแต่ไม่รู้เนื้อหาและผลของการพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ในวันนี้นะครับมีรายงานว่าทางทหารบ้านไฮ เอส เอส พี พี และทางทหารว้านะครับได้นำกำลังพลไปเอาที่อยู่ไว้ในพื้นที่ตัวเมืองเมืองใหญ่หมดแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีรายงานอีกว่ามีผู้พบเห็นขบวนรถของกองทัพเมืองลาหรือ เอ็น ดี เอ ประมาณ สองพัน นายนะครับกำลังเคลื่อนพลจากเมืองลามุ่งหน้าขึ้นมาทางเมืองตั้งยานด้วยเช่นเดียวกันนะครับทางกองทัพสหรัฐว้านะครับเป็นผู้นำกองกำลังกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์เจ็ดกลุ่มนะครับ ที่รวมตัวกันในนาม เอฟ พี เอ็น ซี ซี นะครับซึ่งมีจีนเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังมีสมาชิกประกอบไปด้วยกองทัพสหรัฐว้ากองทัพโกก้างกองทัพตะอางกองทัพเมืองลากองทัพพระก้าวหน้ารัฐฉานเหนือหรือ เอส เอส พี พี เอส เอส เอ กองทัพเอกราชคชิน เค ไอ เอ และกองทัพอารากัน เอ เอ นะครับกองกำลังเจ็ดกลุ่มนี้นะครับไม่ได้ลงนามในสัญญาหยุดยิงทั่วประเทศหรือ เอ็น ซี เอ กับรัฐบาลทหารพม่าในสมัยประธานาธิบดีเต็งเซง เมื่อเดือนตุลาคม สองพ พันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อกองทัพโกก้าง กองทัพตะอาง และกองทัพอารากันเอ ได้สนธิกำลังสู้รบกับกองทัพพม่าในปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ครั้งแรก ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงกลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ทางกองทัพสหรัฐว้าและกองทัพเมืองลาหรือ เอ็น ดี เอ นะครับ ต่างก็วางตัวเป็นกลาง ไม่ได้เข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วยนะครับ และทั้งสองกลุ่มนะครับ ได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่า ไม่ได้เห็นด้วยกับการปะทะสู้รบกันกับการปฏิวัติ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ของกลุ่มกองทัพกลางหรือกลุ่มพันธมิตร สาม กลุ่มนะครับ แต่แน่นอนนะครับ หลายคนก็เชื่อว่าทางกองทัพสหรัฐว้านะครับ มีการสนับสนุนกลุ่มเหล่านี้อยู่เบื้องหลังแน่นอนนะครับ ก็มี ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็ออกมาวิเคราะห์ตรงกันแบบนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีก สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ